งงงงงงงสี่ร้อยกิโลนะคะ ก็เหลืออีกสามร้อยกิโลนะคะ คือซึ่งรถติดมากรถติดมากไปสองแก้วแล้วนะ จะตามมันจะค้างแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเออ ก็เลย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิคก็เดินทางจากกรุงเทพไปขอนแก่นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ชิคก็อยู่ที่สระบุรีนะคะ ปั๊มที่สระบุรีนะ แต่เรายังไม่ได้มาครึ่งทางนะคะ แต่เกือบใกล้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ สี่ร้อยกิโลนะคะ ก็เหลืออีกสามร้อยกิโลนะคะ คือซึ่งตอนแรกนะคะ ชิคตั้งใจจะพักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่โอเค แบตกล้องชิคหมด โทรศัพท์ก็หมดนะคะ ชิคก็เลยโอเคขอพักก่อนแล้วกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วเนาะ พักตั้งแต่สี่โมงนะคะ ก็แบบทั้งเปลี่ยนชิลด้วย อันนี้ชิลเนี่ย ชิคพกมาสองอันนะทุกคน ชิลใสกับชิลทึบ ชิคก็ได้เวลาแล้วอะตอนเย็น ชิคก็กะว่าน่าจะไปถึงนู่นประมาณเย็นๆนะคะ ก็กะจะพยายามให้ถึงประมาณทุ่มสองทุ่ม แต่แต่ก็ต้องดูอีกทีนึง คือตอนแรกอะขี่มานะทุกคนคิดว่ามันจะแบบรถไม่ติดนะ แต่จะบอกว่ารถติดมาก ว่ารถติดมาก ว่ารถติดมาก ว่ารถติดมากนะคะ ก็คือมันมีทางที่แบบเออเขาทำทางใช่ไหมแล้วมันต้องเป็นเลนเดียว แล้วชิคอะวิ่งเลนนอกตลอด ชิคก็เผื่อว่าตัวเองจะหิวข้าว เผื่อตัวเองจะเข้าห้องน้ำหรือหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ก็เลยจอด นี่เดี๋ยวก็คิดว่าจะซื้อน้ำเปล่านะคะ พกไปด้วยนะคะ คือติดกระเป๋าไปนะคะ เผื่อหิวน้ำก็จะได้จอดแล้วก็แบบว่าเออ ไอ้นี่นะคะ กินน้ำได้นะ จะได้แบบไม่ต้องแบบเออ แวะที่ร้านกาแฟ คือซึ่งเนี่ยชิคกินไปสองแก้วแล้วนะ จะตามมันจะค้างแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เออ ก็เลยแบบโอเค รอบแรกเราก็พัก คือจะบอกว่าชิคใช้เวลานานมากนะคะ ทุกคน คือตอนแรกอะชิคแบบตื่น ตื่นประมาณแบบโอเค จริงๆอะเมื่อคืนอะเตรียมของเตรียมอะไรเตรียมเพลินเตรียมไปเตรียมมาเช็คของทุกอย่าง กว่าจะเสร็จอีกทีก็จะเกือบตีหนึ่งนะคะ กว่าจะได้นอนตอนแรกจะตื่นตีสี่ใช่ไหมเดินทางแต่แบบเฮ้ยนอนไปนิดเดียวเองก็คือกะกะตื่นสักพักหนึ่งตื่นตอนตีสามกว่า ฉันตื่นมาทำอะไรไม่ได้นะคะ นอนนอนต่อตื่นสะดุ้งตื่นตีห้าไม่ได้อีกนอน แล้วก็เลยแบบเออตื่นประมาณแปดโมงกว่าจะเก้าโมงนะคะ ก็รีบอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จสับนะคะ ก็เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ไปเคลียร์มานะคะ กว่าจะได้ออกก็เที่ยงนะทุกคน แล้วก็คือชิคอะเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าชิคจะมีกระเป๋าจะกับมีกระเป๋าที่ว่าไว้ท้ายรถใช่ไหม ก็คือจะบอกว่าเนี่ยชิคใช้เวลากับอีการพันกระเป๋าเนี่ยหลายร้อยรอบคือแบบงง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 งกับสักพักหนึ่งมากเลยคือกว่าจะทำความเข้าใจได้นะคะ กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้จังหวะอะไรได้ว่าเอ้ยกระเป๋าต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยโอเคก็ใช้เวลาเนาะก็ใช้เวลานี้ไปก็กว่าจะออกเดินทางแล้วกล้องตอนแรกจะติดกล้องข้างหน้าตรงชิลแต่ว่ารู้สึกว่ากล้องตัวนั้นน่ะมันเหมือนแบบมันเสื่อมอ่ะชิคก็ออสโกมโปตัวนั้นใช้ไม่ได้แล้วชิคก็เลยเก็บนะคะ <laughs> จี พี เอส ชิคเด้งนะคะ ชิคก็เลยโอเค ชิคก็เลยใช้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ชิคก็เลยไม่ได้ถ่ายอัดข้างหน้านะคะ ก็เลยถ่ายแต่ตรงๆ แล้วเสร็จนะคะ มาพักอีกจะขี่มาสักพักคือชิคก็พักอีก พักเพื่อจะดื่มกาแฟนะคะ เอ่อ ชิคยังไม่ได้ออกกรุงเทพเลยนะ สองชั่วโมงเกือบสามอะ ชิคยังไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยทุกคน เออ สองชั่วโมงอะ คือชิคไปหลงทาง หลงทาง คือตอนแรกขี่ไปใช่ไหม ชิคอะดันไปหลง ไปหลงเส้นไป เอ่อ ชิคก็งงมันพาชิคไปทางแบบเหมือนลังลูกกา ชิคก็แบบเฮ้ยทำไมฉันมาทางนี้ คือชิคจะไป ชิคจะพยายามหาทางไปง่ายๆนะคะ เส้นแบบเส้นวิภาวดีรังสิตอะไรใช่ไหมมันพาไปลังลูกกา ชิคก็งง ชิคก็เลยไปสตันเหมือนย้อนย้อนกลับไป ขี่ย้อนกลับไปหลายกิโล คือเพื่อจะไปแบบปักจุดที่รังสิตนะคะ แบบหมายถึงว่าปลายทางอะค่ะออก ก็คือไปปักจุดตรงนั้น แล้วโอเค พอถึง พอถึงแถวแบบมงเทพ พอปั๊มแบบรังสิตอะไรอย่างเงี้ย แถวมงเทพ แล้วชิคก็เออปักหมุดตรงนั้น แล้วก็จอดพักนิดนึงค่ะ ดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชาร์จแบตเตรียมหลายๆอย่าง โอเค พักก็ใช้เวลาพักไปแป๊บเดียวนะคะ ทุกคน ทำนู่นทำนี่ แล้วก็เออถ่ายคลิปนิดหน่อยอะไรเงี้ย ปาไปชั่วโมงค่ะ กว่าจะได้ออกอีกนะคะ ก็บ่ายสองเกือบบ่ายสาม แล้วก็พอ พอออกมาปุ๊บใช่ไหมคะ ก็ขี่มาอีก แล้วชิคก็ไปหลงทางนะคะ ที่นครสวรรค์ ไม่ใช่ก็คือเส้นทางอ่ะ มันไป มันเขียนว่าป้ายนครสวรรค์ ชิคก็เอ้ย เข้าผิดเลน เพราะทุกคนที่ขี่เลนซ้าย แล้วก็เข้าผิดเลน จริงๆมันต้องตรงไป แล้วก็ชิคก็วนวน โอ้โห ชิคหาทางแบบกลับรถได้หลายกิโลเลยอ่ะ แบบไกลมาก คือแบบ ใช้เวลาแบบเปลืองมาก ก็คือหลายนาทีกว่าจะแบบจะเข้าเส้นสู่เส้นหลัก แล้วมาก็มารถติดอีกระยะทางเนี่ย ตอนนี้กำลังรถโล่งเดี๋ยวเราจะรีบไปแล้วค่ะ ก็อยากให้ไปถึงประมาณสักอย่างไปถึงทุ่มหนึ่ง หกโมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ไม่ไม่เกินนี้ ตอนนี้ก็คือหิวข้าวไหม ตอนนี้ไม่หิวข้าวนะ มันดื่มน้ำไปแล้วอ่ะ เออ ก็น่าจะยาวๆแล้วเดี๋ยวจะจะพักอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเหมือนจะต้องกินข้าวเลย เพราะว่าชิคเพิ่งกินไปตอนเออสายๆนะคะ แต่ว่าชิคก็ยังคิดไม่ออกว่าจะกินข้าวอะไรนะคะ ทุกคน คือมันต้องหาอะไรรองท้องใช่ไหม เดี๋ยวชิคก็จะไปหาของกินนะคะ เพื่อจะรองท้องนะคะ แล้วก็จะเดินทางอีก คือจะบอกว่าประสบการณ์ของชิคอะ ชิคบอกตัวเองเลยว่า เอ้ยวันนี้ฉันให้เวลาทั้งวันเลย เธอจะหลงเธอจะอะไร เวลาทั้งวันจริงๆทุกคน คือใช้คุ้มมากในเวลาทั้งวันของชิคอะ ชิคก็เลยแบบจะบ้าตายแล้วฉัน <laughs> ใช้เวลาคุ้ม ทุกคนรู้ไหมว่าชิค fail มากจนแบบชิคหลงจนแบบมันพาชิคเข้าเส้นจนแบบพอชิคไปทางกลับรถอะ มันเหมือนแบบจะเข้าสระ มันเหมือนจะแบบไปสระบุรีแล้วใช่ไหม เส้นตรงแล้วมันเป็นทางแบบ <laughs> คืออะไร คือมันพอมันเป็นเป็นเส้นแบบว่ากลับรถไปกรุงเทพอะชิคแบบเฮ้ยหรือฉันจะกลับกรุงเทพดีแล้วฉันค่อยค่อยขี่รถมาใหม่ ชิคก็เลยแบบวิ่งไม่ได้ดิยูมาต่อให้ยูจะมาแบบแค่ไม่กี่ก้าวออกจากบ้านแล้วอะเออแต่แม่งต้องไปให้สุดชิคก็เลยเออแม่งชิคก็เลยแบบเออมาก็มาแล้วก็เออตอนตอนนี้ก็เข้าสระบุรีก็โอเคแล้วแต่ว่าเนี่ยตอนนี้ตอนแรกอะ ก็คือห้าโมงว่าจะออกแล้วก็คือชาร์จแบตไว้นะคะ นี่ก็ห้าโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวชิคจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเตรียมตัวนะ เพราะว่าแบต GoPro ชิคหมดนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ชิคเอามาหกก้อนใช่ไหม แต่เราก็คืออันแรกอะ ก็คือก้อนแรกก็ก็หมดแล้วนะคะ หมดเร็วมากนะคะ คืองง อ๋อ เราพอไปดูเราอ๋อ ฉันตั้งค่าอะไรไว้ชิคก็รีบปิดค่า แล้วชิคไปจอดตรงตรงตรงป้ายรถเมล์ใช่ไหมแต่มันจอดได้ใช่ปะตรงแถวแถวเออผ่านมาสระบุรีนิดนึงใช่ไหม แล้วมันโทรศัพท์มือถือ error ทุกคนดู จี พี เอส ไม่ได้ร้อนนะชิคก็ไปจอดปั๊มเชล กล้องชิคก็ heat คือร้อนอะไรอย่างเงี้ย error ชิคก็เอ้ยหาทางพักแล้วเนี่ย คือก่อนหน้านี้ก็คือพักในปั๊มอีกปั๊มหนึ่งก็คือพัก แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวนะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นสี่โมงครึ่งฉันจะพักหรือห้าโมงครึ่งฉันจะพัก ก็เลยไม่ไหวขี่มาสักพักหนึ่งแบบเฮ้ยคอแห้งจะหาที่พักแล้วแบตดูแบตแล้วแบตก็จะหมดเลย GoPro ก็แบบเฮ้ยแบตเหลือนิดเดียวไม่ได้แล้วต้องหาที่พัก คือจริงๆอ่ะตอนแรกห้าโมงเนี่ยจะออกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ แบตเรายังไม่เต็มแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะคะ ทุกคน เออ ก็คิดว่าเออถ้าจะถึงเย็นก็คือถึงเย็นแหละไม่เป็นไรแต่ก็ค่อย ๆ ไปนะคะ ก็อยากให้ผ่านพ้นสระบุรีไปก่อน ถ้าแบบถึงเส้นโคราชแล้วมันตรงไม่มีเขาอะไรชิคก็เออสบายใจแล้ว คือถ้าแบบเออห้าโมงหกโมงอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะช่วงแบบเวลาไอ้นี่แล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนชิคบอกว่าไม่ค่อยให้อยากให้วิ่งรถช่วงหกโมงเย็นนะคะเป็นช่วงเหมือนจะง่วงนอนอะไรเงี้ยอากาศมันเย็นแต่แบบชิคก็อัดไปเต็มที่อะไรเงี้ยก็นี่เดี๋ยวก็ก็จะไปหาซื้ออะไรกินตรงข้างนอกนะคะ ว่าว่ามีอะไรกินไหมเพราะว่าจะกินรองท้องนะคะ จริง ๆ ไม่หิวนะ แต่ว่าต้องกินอะไรรองท้องนะแล้วคือแบตเตอรี่เราก็ยังเหลืออยู่นะคะ คือยังแบบยังยังยังไม่ได้เต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ย ทุกคนขอโทษ <laughs> กล้องกล้องมันแบบมันไอ้นี่นะคะ คือตอนแรกชิคอัดไปแล้วคลิปนึงก็คือแบตโอ้แบตชิคยังแดงแต่ยังไม่เต็มยังเหลือหลายเปอร์เซ็นต์แต่ก็แบบอืม โอเคพอได้พอพอชาร์จชาร์จได้ก็คือแบบ คือ คือชิคก็จะแบบว่ารีบๆชาร์จ เพราะว่าแบบ เออตอนนี้คือแบตมัน หกสิบเก้าจะเกือบเจ็ดสิบเกือบร้อยแล้วอะคือทุกคนอยากให้มันร้อยแต่เพราะว่าอะไร เพราะว่าระยะทางคือชิคก็ คือจริงๆอยากพักแค่ตอนทุ่มหนึ่งอะเอาแบบใกล้ๆเลยอะให้แบบใกล้ๆขอนแก่นเลยอะอ่ะโอเค ถึงประมาณเมืองพลหรืออะไรเงี้ยเออช่วงนั้นอะชิคก็คือสบายแล้วถ้าถึงช่วงเมืองพลอะไรเงี้ยคือไม่ได้มายอะไรแล้วอ่ะเออก็ค่อยๆขี่อะไรเงี้ยเอาเออแต่แบบอยากให้ผ่านพ้นแบบโคราชหรืออะไรไปก่อนนะตอนนี้อยากให้ออกจากสระบุรีให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยชิคว่าน่าชุนชั่วโมงนึงน่าจะทันเดี๋ยวชิคจะเข้าเลนในแล้วทุกคนเพราะว่าเลนนอกชิคชิคพอแล้วชิคเลนนอกพอแล้วเพราะว่าขี่พอชิคขี่มากลางวันแล้วมันร้อนไหมแล้วแบบ เออเราก็แบบ คอแห้งอยู่น้ำคอแห้งอยู่นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวชิคไปหาข้าวกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะว่าชิคจะไปหลงไหมคือไม่คิดว่าตัวเองจะหลงอ่ะไม่ว่าขี่ไปมาแบบอย่างเดียวอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ชิคจะไปหลงที่ไหนคงจะไม่หลงแล้วนะเออโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวรอชม รอชมว่า ชิคจะขี่ระยะทางไปพาไปติดอ่า ถึงใช้เวลาเท่าไหร่นะโอเคนะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะถ้าใครขับรถช่วงนี้นะคะเดี๋ยว รอชมในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายขับรถกันดีๆนะ